สวัสดีครับเพื่อนๆพวกโอมจากริมเลซุปเปอร์ไบค์นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมีรถที่บอกได้เลยว่ามันสวยมากๆ แล้วก็ทรงสไตล์นะครับ พวกทรงรถเนี่ยมันอย่างกับตัวพันเลยนะครับนี่ก็คือเจ้า Ninja สามร้อย นะครับผม Ninja สามร้อย abs คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเครดิตดีใช้เงินออกรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับผมสำหรับเจ้า Ninja สามร้อย นะครับรถคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่เพียง สองหมื่นแปดพัน นะครับผม เอ่อแล้วก็อะไหล่ของแต่งค่อนข้างเยอะนะครับได้ตั้งแต่ปั๊มบนนะมีปั๊มบนมีแผงคอ อ่าฝั่งคลัตช์ก็จะมีก้านคลัตช์นะครับมีก้านคลัตช์แล้วก็มีเกียร์ยงแต่งด้วยสเตอร์แต่งเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับโซ่สเตอร์ยางหลังยางหน้าเต็มแน่นทุกอนูนะครับแล้วก็มีชิวหน้านะครับชิวหน้าก็สวยสดงดงามแถมกันล้มติดไปด้วยนะครับผมรถคันนี้บอกได้เลยว่าออกรถเพียงแค่ ห้าพัน เท่านั้นนะครับแล้วก็มียังไม่หมดเท่านั้นนะครับก็มีแผ่นป้ายทะเบียนพับนะครับ ท่อแต่งนะครับทรงปลาย Akrapovic คาร์บอนแล้วก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงดังของตัวท่อได้ด้วยนะครับผมนอกจากนี้ยังไม่พอมีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องพร้อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในวันรับรถให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวพามาฟังเสียงท่อว่ารถคันนี้เสียงท่อเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวพามาฟังเสียงท่อกับเจ้า Ninja สามร้อย สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ เปิดเลขไมล์มานะครับผมเลขไมล์อยู่เพียง สองหมื่นแปดพัน นะครับรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง สาม เดือนนะครับพร้อมกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในวันรับรถด้วยนะครับผมใช้กันยาวๆไปเลยนะครับกับรถคันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง โอเคเสียงเครื่องเงียบๆนะครับผม เสียงเครื่องเงียบๆนะครับเพราะว่าจุดอ่อนของนินจาเราแก้ให้หมดแล้วนะครับผมและนี่ก็คือปลายท่อนะครับ รอบนิ่งๆนะครับผม โอเคนะครับกับเจ้า Ninja สามร้อยนะครับถ้าใครชอบนะรีบโทรมาเลยนะครับผมเบอร์ด้านหลังเลยนี้นะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หก ห้านะครับ ไลน์ Facebook นะครับลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพ่ออมจากริมเลซุปเปอร์ไบค์นะครับเดี๋ยว พามาดูว่ารถของเราเนี่ยมีหลายคันมากนะครับ พามาดูรถในร้านนะครับผมตอนนี้สต็อกร้านก็กำลังทำร้านใหม่นะครับรถในสต็อกเราก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับให้เลือกนะครับมีตั้งแต่ ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับ นี่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับ Ninja หกห้าศูนย์ อันนี้เป็นตัว Naked จี สามหนึ่งศูนย์ ของค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับและอันนี้เป็น อาร์ สาม สีน้ำเงินนะครับรถที่ยังอยู่นะครับ Ninja สามร้อย สีดำคันนี้ก็ยังอยู่นะครับผมและเจ้านี่จะเป็นเจ้า อาร์ สาม นะครับผม อาร์ สาม ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สวยๆเหมือนกันเผื่อใครชอบคลาสสามร้อย หรือตามหารุ่นไหนนะครับ ส่วนเจ้านี่เป็น Ninja สี่ร้อย นะครับผมยังไม่ทำคลิปรีวิวเลยนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับผมมาใหม่มาใหม่นะสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถ ทักทักแชทมาสอบถามได้นะครับว่าที่ร้านมีรถตัวไหนบ้างนะครับ ถ้ารุ่นไหนเรามีเราจะตอบให้หมดนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆก็จบไปกับเจ้า Ninja สามร้อย นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง ห้าพัน อย่างที่บอกนะครับ ผมผ่อนอยู่ สองพันแปดร้อย นะครับสำหรับใครที่สนใจหานะครับกับเจ้า Ninja สามร้อย นะครับ สวยๆเท่ๆแบบนี้ล้อโตๆแบบนี้จัดส่งให้แล้วนะครับ ทักผมมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หก ห้า นะครับ เบอร์ไลน์เฟซนะครับ ทักมาได้ทุกช่องทางนะครับผมถ้าด่วนก็โทรนะครับ ก่อนที่รถจะไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ